สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ตอนเย็นๆนะครับ กี่โมงแล้วเนี่ย เกือบสี่โมงแล้ว <laughs> ครับผมเจอช่างแกะนะครับ ตอนเย็นๆสักวันนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เอาเนี่ยครับของระดับพรีเมียมนะครับพรีเมียมมาออกมา อวดอวด เอฟ ซี ช่างแกะนะครับนะ ก็จะมีเป็นเนี่ยครับ มีดโบวี่ครับขนาดสิบนิ้วนะครับเป็นจิมโบวี่นะครับ จิมโบวี่นะครับอ่าขนาดสิบนิ้วนะครับคมกิ๊บเลยนะครับ เสียดายกระดาษมันชื้นไปหน่อยฝนตกเยอะ นะครับคมกิ๊บทุกเล่มนะครับนะ เนี่ย ครับผมจะเป็นเขามงกุฎนะที่ส่วนใหญ่นะครับนะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าเล่มนะครับนะ เป็นโบวี่เขามงกุฎนะครับเป็นเขากวางม้านะครับนะเขากวางม้านะครับเหล็กแบริ่งนะครับนะเหล็กแบริ่งนะครับ เขากวางม้าขนาด มโหฬารเลยนะครับนะขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ยเหมาะสำหรับ พี่พี่นักสะสมนะครับที่ว่าชอบ สะสมมีดสะสม สะสมปืนอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเป็นลักษณะมีดจิมโบวี่นะครับอันกาดมันจะ แบบนี้นะครับกาดทองเหลืองนะครับนะ อันนี้เขากวางแท้นะครับนะ เขากวางม้าขนาดใหญ่นะ <laughs> งั้นนะดูดูไซส์มันนะครับนะ ก็ เป็นที่ หายากนะครับอันนี้นะนะ บางบางแหล่งนี่ก็ว่ากันเป็นหมื่นนะครับนะอันนี้นะ แต่นี่ว่าช่างแกะขายไม่ถึงนะครับขายให้ เอฟ ซี นะครับผมอันนี้ก็มีอยู่เล่มเล่มเดียวนะครับเป็นเขามะละนะเป็นเขามะละนะครับนะ เป็นเขามะละอย่างเงี้ยครับนะเขามะละอันนี้เขาเรียกว่าเขามงกุฎนะครับนะ เขามงกุฎนะครับขนาดสิบนิ้วเหล็กแบริ่งนะครับกาดทองเหลืองนะครับนะ อันนี้คอก็เนี่ยครับสลับกับไม้พยุงนะครับนะ สลับกับไม้พยุงนะครับนะ ราคาก็ ว่ากันมานะครับนะโทรถามได้นะครับนะ ราคาเนี่ย ประมาณค่าไม่ได้ตอนนี้วงเล็บนะครับ ก็ถามมานะครับนะก็พอซื้อหากันได้นะครับนะ มันก็เป็นของที่หายากนะครับนะก็ราคาก็ไม่ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนะครับนะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็มีปัจจัย พอสมควรนะครับนะครับเป็นมีดสะสมกึ่งใช้งานนะครับนะ รับประกันทุกเล่มนะครับมีซองหนังด้วยนะครับนะ มีซองหนังแท้นะครับนะมีทุกทุก ทุกเล่มมีซองหนัง แต่นี้ว่าตอนนี้นะครับมันเพิ่งเสร็จมานะครับซองนี่เดี๋ยวถ้าสั่งมาผมจะทำให้นะครับนะ ก็มีอยู่หกเล่มนะครับเขากวางกวางมงกุฎนะครับเนี่ยขนาดอย่างนี้เลยนะครับนะ เนี่ยครับ ลักษณะเนี่ยเนี่ยดู แต่ว่าพอกำมือได้นะครับนะ นี่จะออกไปทางสะสมนะครับนะเป็นของแปลกหายากนะครับนะ เขากวางใหญ่ขนาดนี้นะครับถ้าเป็นชุดเนี่ยครับ เป็นชุดคู่หนึ่งนะครับสามสี่หมื่นบาทนะครับนะจะจะบอกให้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเขา เขากวางนี่ว่าเขาสลัดเขาสลัดเองนะครับนะที่เป็นเป็นแบบนี้ครับนะมันหลุดออกมาเองนะครับนะ
เขียนเขียนเบอร์ติดให้หน่อยได้ไหมคะ
เออนะครับฮะ
เขียนเขียนเบอร์ติดให้หน่อยได้ไหมคะ
เออบอกมาเลยมีแค่หกเล่มนะจะเอาอะไรมันบอกมันไม่เหมือนกันสักเล่มนะ ครับผมอันนี้ก็อย่างว่านะครับนะบอกบอกมานะครับต้องการเล่มไหนใบมีดเท่ากันหมดนะครับเท่ากันหมดนะ ครับมีแต่ลักษณะด้ามแค่นั้นแหละครับถูกใจแบบไหนก็ว่ามาเลยนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็หมดนะครับแต่และอันนี้คือ มีดเหน็บนะครับ มีดเหน็บความจริงผมมีสี่เล่มนะครับนะ มีสี่เล่มเก็บไว้หนึ่งเล่มเนาะอ่ะอันนี้นะ เป็นมีดเหน็บไทยแท้โบราณเลยนะครับนะ มี มีลายตอกเลยนะครับนะเป็นไม้มะขามนะครับนะเป็นไม้มะขามนะครับอันนี้ก็เอาออกมาขายเรื่อยๆนะครับนะ ก็มีเก็บไว้นะครับนะ หลายเล่มเหมือนกันอันนี้เป็น เป็นพญาครุฑนะครับนะเป็นพญาครุฑนะครับนะ ปอกคอทองเหลืองนะครับทองทองเหลืองลายไทยนะครับนะ เป็นลายไทยนะครับเอ่อไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าลายอะไรก็ไม่ได้เรียนทางศิลปะมานะครับนะ ใครรู้ก็บอกให้หน่อยนะครับอันนี้นะ เป็นลายไทยนะครับนะเป็นงานหล่อนะครับนะอันนี้ก็เป็นพญาครุฑนะครับนะ
สามเล่มนี่พญาครุฑหมดเนาะ
อุกาสกะ ฮะอุกาสกะนะอุกานังนักกันตังสรนังกันตุนะครับ อ่าคุลุ ปิตะกิติปันตังมะอะอุโอมพญาครุฑดุดดุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณ ล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคงอธิษฐามิ ครับ อันนี้คือพญาครุฑนะครับ ถ้า ถ้าจะให้ลงคาถาพญาครุฑนะครับนะลงอักขระพญาครุฑก็บอกมานะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับนะ ลงให้นะครับนะไม่เป็นไรเนี่ยราคานี่ก็ พอมาถามได้นะครับเป็นไม้มะขามนะครับ
ลายสวยเนาะ
ไม้มะขามสายฟ้านะครับอันนี้นะลายสวยมากนะครับนะ ลายสวยมากนะครับอันนี้นะลาย ลายฟ้าผ่าเลยนะอันนี้นะครับผมก็อยากได้ก็ มีอยู่สี่เล่มนะครับนะมีอยู่สี่เล่มแค่นั้นแหละนะ อันนี้ยังไม่ได้ลงยันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะก็โทรถามมาได้นะครับนะ วันนี้เอาของพรีเมียมล้วนๆเลยครับมา มา อวดโฉมกันนะครับนะพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้นะครับที่รออยู่หรือว่าสั่งไว้นะครับก็รีบเลยนะครับ รีบบอกรีบกล่าวนะรีบโทรแจ้งมานะครับนะ ก็
เล่มนี้ก็สวยนะ
แล้วก็เดี๋ยวหมดรุ่นนี้ไปแล้วผมจะมีของพิเศษมานะครับอ่าของที่รอคอยกันมาเป็นปีแล้วครับนะ เป็นมีดนะครับมีดอะไรขออุบไว้ก่อนนะครับรับรองว่า ของดี ของดีราคาไม่แพงนะครับนะ ก็กำลังทำเสร็จครับรอรอซองนะครับเอ่อให้หลานหลานชาย หลานชายลูกของเพื่อนเนี่ยทำซองอยู่นะครับนะอีกวันสองวันก็ได้นะครับเดี๋ยวขายพวกนี้หมดก่อนแล้วก็ค่อย อันนี้นะครับก็รีบๆหน่อยนะครับของมีจำกัดนะครับนะครับครับ ก็ ก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับนะศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์อันนี้ก็เบอร์ไลน์นะครับ แล้วก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์นะครับอ่ะ ก็ ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ช่วงนี้ห่างเหินการออกคลิปไป อ่าหลายเวลาแล้วเพราะว่าอะไรฝนมันตกเยอะนะครับฝนมันตกเยอะ ตกทั้งวันทั้งคืนครับน้ำท่วมด้วยครับลำปางน้ำท่วมหนักเลยนะครับผม เตามีดเตาค้าเตาเนี่ยครับไม่มีเหลือนะครับนะเฉอะแฉะ
นี่เล่มนี้ก็สวยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้ำมีแต่น้ำ อ่ะสวยไหม
สวยครับเนี่ยเห็นไหม
อ่าสวยสิเนี่ยของพรีเมียมเลยล่ะเนี่ย
<laughs>
เขากวางแบบนี้นี่หายากนะครับหายากเขากวางใหญ่นะครับ ถ้าเป็นเขา เขาเต็มเต็มนะครับชุดหนึ่งเนี่ยเขาเขาดูที่โคนมันนะครับนะซื้อโคนมันใหญ่แค่ไหนก็แพงแค่นั้นนะอย่างแบบนี้นะถ้าเต็มเขานะ สามหมื่นนะครับผมเคยผมไปเคยไป ถามซื้อเขาละ <laughs> นะที่ว่า
อันนี้อันนี้เขาใหญ่เหมือนที่บ้านเราเลยนะ
เออเขาใหญ่นะครับเขาที่บ้านใหญ่กว่านี้ ที่บ้านเนี่ยมันจะไอ้กิ่งมันจะ ใหญ่กว่าแต่ว่าโคนนี่
อ๋อ
น่าจะพอๆกันหรือว่าของเรามันจะใหญ่กว่า ก็เป็นเขากวางม้านะครับนะนะไม่รู้ว่าเขาตัดตัดทำไมนะครับ <laughs> เสียดายนะครับราคาเนี่ยถ้าเป็นชุดนี่หลายหมื่นนะครับนะไม่รู้ว่าเขาตัด
ชุดนี้มีกาบด้วยสวยเลย
ตัดมาเลยเพราะเพราะว่าผม เนี่ยเนี่ยก็เอามาแต่ แต่เขาเนี่ยสงสัยร้อนเงินนั่ง <laughs> ครับวันนี้ขอช่างแก่ขออำลาก่อนนะครับขอฝาก ของไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหมดนี่ป๊อปคลิปต่อไปจะมีของดีมาอีกนะครับมาเรื่อยๆแล้วครับพระขันก็มีนะครับนะ พระขันก็มีนะครับมีดมีดทหารก็มีนะครับวันนี้อำลาก่อนครับสวัสดีครับ